แวบอุ้ย
ให้คุยอยู่เนี่ย
อันนี้เสียว
안녕하세요
อันนี้เสียวครับอันนี้เสียวผมคิวเทออป
โอ้โห
อันยอง
อันยองอันยองอันยอง
ถามมาถามเพื่อน
โอเควันนี้ผมเตรียมคำถามมาอ่ะผม
แล้วเรื่องธุรกิจที่เราคุยกันถึงไหนแล้ว
อ๋อผมเช่าตึกอันนั้นให้แล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ยฮะเฮ้ยไม่ใช่
สิแม่
สวัสดีพันกว่าคน
ครับ สวัสดีครับ
ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์
สวัสดีครับ
เนี่ยแล้วเราก็เผื่อพูดคำหยาบกันเมื่อกี้นะ
เราพูดเหรอ
เฮ้ยไม่มี
คุณอะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ดีแล้ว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 
พอดีเราเป็นคนพูดเพราะอยู่แล้วโดยปกติ
ใช่ครับใช่
ธุรกิจที่เราคุยกัน
หนึ่งพันสองร้อยคนต้องมาฟังอะไรเนี่ย
คือเรื่องธุรกิจที่เราคุยกันไว้นะ
อ่ะยังไง
ผมกะว่าผมจะลงทุน
อืม
เรื่องเอ่อเอ่อเราขาด
อ่ะเรื่องพิศวาสดีกว่าเรื่องพิศวาสเฮ้ย
เราอยู่ที่
ตอนนี้
ไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะครับ
เออวันนี้มาทำอะไร
วันนี้เรามาเป็นเดินกาล่าเรามาเดินงานกาล่าครับ
เราจะมาดูพิศวาสรอบกาล่า
พิศวาสแบบว่าเขาเรียกเป็น official รอบแรกเนาะที่จะเปิดให้สื่อมวลชนแบบว่าได้ได้รับชมเพราะว่าที่ผ่านมาเราได้ดูแต่ซ้อมในห้องนี้เลยครั้งแรก
ใช่แล้ว
เป็นไงครับคุณคุณตื่นเต้นยังไหมฮะ
ห้องนี้เลย โอ๊ยผมตื่นเต้นอยู่แล้ว ผมตื่นเต้นสำหรับรัชดาลัยอยู่แล้ว
นี่เขาเขาเป็นแบบว่าแฟนตัวยงละครเขาเรียนมาสายเนี้ย
เฮ้ย
เขาเรียนมาสาย
ใช่ว่ะ
เฮ้ย
เขาเรียนมาสายเนี้ย
เฮ้ยพี่เฮ้ย
เฮ้ยใครสัมภาษณ์ใครครับเนี่ย เอางี้เอางี้
มามา
ทั้งสองคนเนี่ยเคยมาดูละครเวทีที่รัชดาลัยไหม
อ๋อจริงๆผมเคยครับ ผมเรามาเคยดู
ลิขิตรัก
ใช่
อ๋อมันจะเป็น jukebox ก็คือแบบว่ารวบรวมเพลงฮิตอะไรต่างๆ
ใช่
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ Come on come on เอ้ย
ไม่มีใครตามอะไร
ทุกคน เราเรามาไลฟ์กันดีกว่าทุกคน
ไลฟ์อะไรคะไลฟ์
ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สวัสดีครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่สวัสดีครับพี่ แนะนำตัวกันดีกว่าอ่านเรื่องจากนี้เลย
ครับ สวัสดีครับ ผมบอสบุรเศรษฐ์นะครับผม จากเรื่อง Across the Sky ครับ
สวัสดีครับต้าห์อู๋พิทยานะครับ จากเรื่องรักไม่รู้ภาษาครับ Love in Translation ครับ
เดี๋ยวนี้เขามีนามสกุลแล้วอ๋อผมไดมอนด์ครับ จากเรื่องรักไม่รู้ภาษาครับ
อย่าเฉลยดิว่าไปโผล่
ครับ
ตาจอง
เราเจอกันที่จ้าจอยไม่ไม่ติดอยากฟังเต็มๆต้องไปทาง One Connection ครับผม
ครึ่งแสนแล้วนะครับครึ่งแสน
เฮ้ยครึ่งแสนแล้วครับ
ผมดูคนเดียวก็สองหมื่นแล้ว
โอ้โห
เกินไปทั้งวันทั้งคืน
ครับผม
ข้างล่างอ่ะฝากดูของพี่ด้วย
ติดกันเลยรักแรกมันลืมยาก
เฮ้ยแล้วก็มีอะไรนะ Love Love นะฮะคุณ
Love Love I need somebody to love
ผมจะบอกว่าเพลงเนี้ยครับพี่ออฟโรดนี่เขาได้แต่งแรปเองด้วยนะฮะ
แต่
พี่
เอาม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 า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเอาไมค์ผมไปแนะนำตัวเลย
เรามายืนตรงนี้
แนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ อู๋นะครับ อู๋ธงชัยครับผม
จากไหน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 
อ๋ออยู่นู่น
ครับ ครับ สวัสดีครับ ผมออโรนะครับ ผมจากซีรีส์รักไม่รู้ภาษาแล้วก็ Across the Sky
แต่ว่าพี่พี่ผมให้พี่เลือกนะ ว่าพี่จะยืนกับรักไม่รู้ภาษาหรือว่าจะยืนกับเอ่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมผมขั้นกลาง
แล้วคุณไปขั้นกลางทำไม
โอ้ยังไงก็ทำไมเราต้องยืนตรงกลางเขาอะ
ไม่เป็นไรครับลูก
จริง
อ่ะถัดไปถัดไป
สวัสดีครับผมตั้งต้นจินภพนะครับจาก Across the Sky ครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมปลื้มพิยศธรนะครับผมจาก Across the Sky ครับผม
แล้วก็อีกเรื่องหนึงอีกเรื่องหนึงอีกเรื่องหนึง
Second Chance ครับผม
อันนี้ฝากไว้ก่อนเลยอ่ะสวัสดีครับผมภูมิแก้วฟ้าเจริญจาก Across the Sky นะครับอ่ะทุกคนผมมีคำถาม
ครับผม
พิศวาส The Musical ตื่นเต้นแค่ไหนที่จะได้รับชมแบบ official แล้ว
บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก
ไม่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 
ไม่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 ผมบอกว่าผมบอกว่าผมตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ จากการที่เราได้มาดูกันทุกกระบวนกระบวนการนะฮะ
เออ
ว่าวันนี้ก็เป็นเป็นอีกวันหนึ่งที่ตั้งตารอเหมือนกันนะครับ จริงๆอ่ะเป็นไงบ้างครับพี่อู๋
คือผมพูดไม่ค่อยเก่ง ขอบคุณที่ส่งมาให้นะครับ ก็ก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้ดูละครเวทีนะครับเป็นผลงานดีๆจากพี่บอยถกลเกียรติอีกแล้วนะครับ คือมันเป็นอีกครั้งหนึ่งเลยที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้มาเสพผลงานนะครับ เพราะว่าการที่มาดูละครเวทีเนี่ยเหมือนไม่ได้เปิดศาสตร์ใหม่ และเห็นว่าพิศวาสเนี่ยเป็นอีกหนึ่งละครเนี่ยที่ทำมาจากบทละครที่ดีมากๆโอ้โห
โอ้ยนี่นี่ตื่นเต้นอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย
ตื่นเต้นยิงมาอินซูลินเอ้ยไม่ใช่ฟีโรโมนไอ้อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะฮอร์โมนเอนโดฟินเออนั่นแหละผมบอกเลยว่างานเนี้ยคือเตรียมอ่ะเตรียมเปิดโสตประสาทแล้วก็รับความรู้สึกสิ่งที่พี่บอยมอบให้ ผมก็จะแบบใฝ่ฝันว่าวันเนี้ยจะเป็นยังไงไง
แต่ว่าผมบอกพี่เลยนะว่า เรื่องเรื่องเนี้ยเป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมขนลุกมากๆ
ทำไมอ่ะ
นะครับเพราะว่าตอนที่ผมเออแอร์เย็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยคันตาเลยพี่โอ้โหไม่เพราะ
อ๋อโอ้ยไม่ไม่แต่ผมก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าวันนี้คือเป็นเป็นวันแรกที่ผมจะได้ดูแบบ มีฉากครบฉากแสงสีเสียงครบทุกอย่างเพราะว่าตอนที่ที่มาดูรอบแรกเนี่ยเป็นรอบซ้อม
อืม
เออ
ห้องนี้เลย
ห้องนี้เลยเนี่ยห้องที่เราอยู่เนี่ยครับผม
ไม่ได้ดูเขาไม่ได้ดูเลย
คุณคุณติดภารกิจติดงานเนี่ย
จริงงานเยอะ
เอองานคุณรัดตัวเดี๋ยววันนี้ตื่นเต้นตื่นเต้นจะได้
ตัวดีของ
เออเอาเข้าไป
มันแปดแล้ว
พันแปด
อ่ะ
แปดร้อยคนแล้ว
อ่ะเอาจริงๆก็อยากจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่บอกเลยว่าน่าติดตามมากๆ แล้วก็บอกเลยว่าน่าดูนะครับผมใครที่อยากมาดูก็สามารถดูได้นะครับ
จองบัตรยังไงจองบัตรยังไง
เชิญชวนทุกคนนะครับผมมาดูที่ไทยทิเก็ตเอ้ยจองจองจองตั๋วผ่านไทยทิเก็ตเมเจอร์นะครับผมที่รัชดาลัยเธียเตอร์นะครับผมบอกเลยว่า
สิบเจ็ดนี้นะเอ้ยเอ้ยจองแล้ว เปิดจองแล้วสิบเจ็ดนั่นอีกคอนเสิร์ตหนึ่งคอนเสิร์ตผมก็ดี
โอ้โหหน่อยพี่โปรโมทหน่อยไปไป
The Golden Song The Golden Show Concert นะครับ เปิดขายบัตร สิบเจ็ด นี้นะครับอ่ะเอากลับเข้าพิศวาสก่อน พี่อู๋ตื่นเต้นแค่ไหนที่ได้ดูพิศวาส
ขอ
ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับ คือเอาจริงเมื่อก่อนผมไม่เคยรู้จักเรื่องนี้เลย แต่ว่าพอเห็นปกทีแรกอ่ะมันแบบเฮ้ยมันน่าดู แล้วก็แบบรอมานานมากที่จะได้ดูมารอมาตั้งแต่สองสามเดือนที่แล้วแล้วอ่ะตั้งแต่รู้ว่ามีเออก็เลยตื่นเต้นมากๆครับที่จะได้ดูวันนี้
ครับ ก็แล้วบูมเอ้ยไหนบูมอ่ะ
ไม่มี
ไม่มี ก็ก็นั่นแหละครับ ก็เป็นความรู้สึกของพวกเรานะคือต้องบอกว่าตื่นเต้นแหละ มันเป็นความรู้สึกเดี๋ยวคงมีความรู้สึกมาบอกประสบการณ์ดีมาบอกอีกทีหลังจากการดูจบแล้ว แต่ก็ยังไงก็ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาจองเข้ามาดูกันได้ เพราะว่าผมบอกเลยว่ามีแต่คนชมออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า
ว่า เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมเป็นการชมที่เสียงสูงขนาดนั้น
เดียวกันเลยได้ยังไงบาร์สูงมาก และหากวันไหนที่
คนละเรื่องคนละเรื่อง
โทษพี่ขอโทษพี่ยังไม่ได้ดูจริง
อ๋อเรื่องนี้ไม่ได้ดูเลย
ไม่เคยดูเลย
โอ้
แล้ว เดี๋ยวผมออกมาผมร้องเพลงพิศวาสโชว์เลย
นี่ มีคนร้องได้ มีคนร้องได้ ตั้งต้นครับ
พี่โยนให้ผมโยนให้ผม
ไหนไหนหนึ่งสองสาม
พิศวาส
โอ้โหลูกคอ
หยดยาเทงยาปอดไปดูในเรื่อง
แค่นั่งแค่นั่งดูลูกคอก็อยู่แล้ว
อ่าได้ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณทุกคนมากครับ อ่า
มีคนเป็นว่าพี่ต้าห์อู๋ผมขึ้นเร็วมากค่ะ มันเป็นความลับ
ที่ที่หัวเรียนคือวิก
อ๋อโอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคน
ขอบคุณนะคะ ขอถ่ายรูปรวมนะ
ขอถ่ายรูปสวัสดีครับอ๋อไม่ใช่ผิดคน
ตอนนี้นักแสดงกำลังรอที่จะเดินพรมแดงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูพี่อู๋ก่อนเลยนานๆมาให้ดูเนี่ย ใคร นู่น ฉันให้คุณฟัง